สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีเทคนิคการจำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของระบบย่อยอาหารมาให้นักเรียนได้ทราบกันด้วยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ระบบย่อยอาหารของเรานะคะ จะแบ่งการย่อยออกเป็นทั้งหมด 2 แบบนะคะ นั่นก็คือการย่อยเชิงกล และการย่อยเชิงเคมีค่ะ การย่อยเชิงกลนะคะ จะเป็นการบดเคี้ยวอาหารและการบีบตัวหรือการหดตัวของอวัยวะต่างๆค่ะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะ จะมีการใช้น้ำย่อยหรือเราเรียกว่าเอนไซม์นะคะ มาช่วยในการย่อยอาหารค่ะ โดยอาหารของเรานะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบทางเดินอาหาร จะเริ่มมีการย่อยอยู่ที่ปากค่ะ โดยปากนะคะ จะพบการย่อยด้วยกันทั้งหมด 2 แบบเลย แบบแรกนะคะ คือการย่อยเชิงกลค่ะ การย่อยเชิงกลนะคะ ในปากของเรามีอวัยวะก็คือมีฟันใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเคี้ยวอาหารนะคะ การเคี้ยวอาหารของนักเรียนจะทำให้อาหารที่มีขนาดใหญ่ มีขนาดเล็กลงนะคะ เป็นการย่อยเชิงกลค่ะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะ ในปากของเรานะคะ จะมีน้ำลาย ซึ่งน้ำลายตัวนี้นะคะ จะมีหน้าที่ในการผลิตเอนไซม์อะไมเลส ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยแป้งนั่นเองค่ะ ถัดจากปากลงมานะคะ จะเป็นส่วนของหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารนะคะ จะพบการย่อยเชิงกลค่ะ ซึ่งเมื่ออาหาร ตกลงสู่หลอดอาหารนะคะ ที่หลอดอาหารจะเกิดการบีบตัวของกล้ามเนื้อ และส่งผ่านอาหารไปสู่กระเพาะอาหารของเราค่ะ เมื่ออาหารถูกส่งมายังกระเพาะอาหารนะคะ ที่กระเพาะอาหารของเราก็จะมีการย่อยด้วยค่ะ โดยที่กระเพาะอาหารของเรานะคะ จะพบการย่อยเชิงกลด้วยนะคะ การย่อยเชิงกลที่กระเพาะอาหารจะเกิดการบีบตัวของกระเพาะอาหารค่ะ ในขณะเดียวกัน อาหารก็จะถูกย่อยด้วยการย่อยเชิงเคมีค่ะ เพราะว่าในกระเพาะอาหารของเรามีกรดหนึ่งชนิดค่ะ นั่นก็คือกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกค่ะ นอกจากนี้กระเพาะอาหารนะคะ ยังมีการสร้างเอนไซม์เพปซินค่ะ เพื่อช่วยในการย่อยอาหารประเภทโปรตีนค่ะ เมื่ออาหารถูกย่อยจากกระเพาะอาหารแล้วนะคะ จะถูกส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ เป็นอวัยวะที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับ ระบบย่อยอาหารของเรานะคะ โดยที่ลำไส้เล็กนะคะ ก็จะมีการย่อยทั้งสองแบบเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือการย่อยเชิงกล ก็เกิดจากการหดตัวของลำไส้เล็กค่ะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะ เราจะพบว่าที่ลำไส้เล็กนะคะ มันมีการสร้างน้ำย่อยหรือว่าเอนไซม์นะคะ และรับ เอนไซม์หรือน้ำย่อยที่สร้างจากตับอ่อนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังรับน้ำดีจากตับนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อช่วยทำให้อาหารที่เป็นอาหารประเภทไขมันค่ะ เกิดทำให้มันมีการแตกตัวนะคะ ซึ่งเทคนิคนะคะก็คือน้ำดีนะคะไม่ใช่เอนไซม์นะคะ เป็นเพียงสารที่ช่วยทำให้ไขมัน แตกตัวและเกิดกระบวนการย่อยได้ง่ายขึ้นค่ะ ที่ลำไส้เล็กของเรานะคะ ย้ำให้หนึ่งครั้งนะคะ ลำไส้เล็กมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร และเป็นส่วนที่มีการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดนะคะ ที่บริเวณลำไส้เล็กของเรานะคะ สามารถย่อยอาหารได้ทุกประเภทค่ะ ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันนะคะ และยังเป็นส่วนที่มีการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดด้วยค่ะ เมื่ออาหารถูกย่อย เสร็จสิ้นทุกกระบวนการย่อยแล้วนะคะ กากอาหารค่ะ ที่เป็นอาหารที่ย่อยไม่ได้แล้วนะคะ จะถูกส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่ค่ะ บริเวณลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ มันไม่มีการย่อยเกิดขึ้น มีเพียงแค่การดูดน้ำและแร่ธาตุกลับเข้าสู่ร่างกาย เมื่อลำไส้ใหญ่ของเรานะคะ ดูดน้ำและแร่ธาตุ กากอาหารต่างๆ ก็จะถูกส่งต่อมาที่ทวารหนักค่ะ เมื่อร่างกายของเรามีกากอาหารสะสมอยู่เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะถูกปล่อยออกมาทางทวารหนัก หรือที่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากกันนะคะ วันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วพบกันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย